อย่าขึ้นลงแรง เวลาเอาลงอย่าลงแรง
น้องน้องจะอยู่ตรงนี้แล้ว น้องจะอยู่ตรงนี้แล้ว
เออ จับจับป่าจับ เออ จับแน่นๆ อ่ะ โอ้ลงแรงเกิน
มันมาใส่กูเงินที่มึงยืมกู มันก็โดนแล้วได้อ้อยไม่มีก็ดู
เปล่ากระปิ่นก็อย่าทำแรงขนาดนั้น ดูน้องนิดนึง เปล่าจับแน่นๆ เปล่าจับแน่นๆ เออ จับแน่นๆ จับแน่นๆ เปล่าจับแน่นที่สุด โอเค โอเค
เฮ้ยแม่แม่แมว
อืม เอาเร็วๆลงแล้วลงแล้วลงแล้วขึ้นแล้วลงแล้วขึ้นแล้วลงแล้วขึ้นแล้วเย็นนะเย็นนะ
เดอเดียงดังเดอเดียงเดอเดอเดียงเดอเดอเดอเดียงเดอเดอเดียงเดอเดอเดียงเดอเดียงเดอไอ้ยังยังอยู่แต่ เพียงแต่โลกเพียงแต่โลกเพียงแต่น้ำ
สนุกไหม สนุก
ไอ้ยังเดินลง
สนุกมากไหมเปล่า เปล่าชอบไหม
ไปเล่นสไลเดอร์นะ